สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันในเกม School Girl กันนะคะ ซึ่งหญิงสาวคนนี้ ชื่อซากุระนะคะ อยู่โรงเรียนมัธยม นางชอบฆ่าคนหรือแกล้งเพื่อนอยู่บ่อยๆ แต่ ตอนนี้จะไม่ฆ่าแล้วค่ะ เพราะขี้เกียจค่ะ เดี๋ยวเราอาบน้ำสักพักนะคะ เฮ้ย สดชื่นจังเลย ไปดีกว่า ต้องรีบไปด่านฟ้าเพื่อไปเจอรุ่นพี่ รุ่นพี่ของเรา เขาช่างงดงาม ผมดูเป็น สง่า โอ้ย ฉันบินไม่ได้นี่นา คนอื่นรู้เข้าฉันตายแน่ ไปด่านฟ้าดีกว่า กว่าจะมาถึงได้ แต่ช่างเหอะฉันก็มาด่านฟ้าคนแรก ฉันจะต้องรอรุ่นพี่ ฉันได้กลิ่นลมหายใจเหม็นๆของคนเจ้าชู้แถวนี้ ช่างเหอะ เราต้องรีบไปหารุ่นพี่กันก็แล้วกัน ตอนนี้เขายังไม่มา เราต้องไปแอบมองเขา ฉันโหดเหี้ยม อำมหิต นี่มันเป็นยายตุ๊ดนี่นา ไม่ใช่รุ่นพี่ฉัน รุ่นพี่ฉันนะเอ้ยเราอยู่ห้องสามน่ะ ยายนั่นไปทำอะไรกัน ได้ข่าวว่า แก๊งเนี้ยมัน สวยแล้วยังซ่าอีก นี่นี่พวกแก เชื่อไหมไอ้ตาแดงผมเหลืองนั่นน่ะ ชอบรุ่นพี่จนอำมหิตโหดร้าย ว่าไงนะ เอ๊ะ ไม่มีอะไรหรอกจ้ะ ฉันต้องวางแผนฆ่าพวกแก โดยเฉพาะแกตัวดีเลยนะยายผมดำ ฉันจะยังไม่ฆ่าแกเวลานี้หรอกนะ เพราะฉันต้องเรียนก่อน ฉันจะต้องไปฆ่าแก ตอนเย็นๆ ฉันว่าแกอยู่นี่ ดีที่สุดละ เดี๋ยวฉันมาหาตอนเย็นนะ อย่าร้องโอดครวญโวยวายล่ะ เราต้องไปทักทายคุณครูก่อน เช้านี้เราจะคุยดีกับครูไปก่อน
เดี๋ยวเราจะไปห้อง ที่เรา ไม่ใช่ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นล็อกเกอร์ของเรา แต่ฉันไม่ชอบความโชคร้ายอำมหิตหรอกนะ มันเป็นของฉันเอง
เราได้เข้ามาอยู่ในล็อกเกอร์เหรอ บ้าจังฉันโง่จริงด้วย ขังตัวเองไว้ในล็อกเกอร์ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย ช่วยด้วย กว่าฉันจะออกจากล็อกในล็อกเกอร์ของฉันมาได้ ตั้งครึ่งชั่วโมงนั่นน่ะ แต่ฉันขอขอบใจเธอมากเลยนะยายผมดำที่ช่วยฉันออกมาไว้ได้ อ่าไม่เป็นไรหรอกจ้ะเรื่องแค่นั้นเอง นี่ ฉันขอ ตอบแทนเป็นคุณเธอในการไปซื้อของให้ก็แล้วกันนะ รออยู่ตรงนั้นล่ะ เออ ฉันบอกให้รออยู่ตรงนั้นนะ ช่างเถอะ ฉันให้เธอนะ เพื่อนรัก
กด เอ
ฉันพูดกับเธอดีๆ เธอไม่เอายันเหรอ ได้ ฉันกินก็ได้ แต่ฉันมานะ คุณครูโง่ จะได้เวลาเรียนแล้วเหรอ ฉันต้องรีบไปก่อน ได้เวลาเรียนแล้ว โอ๊ย ต้องไปเรียนก่อน ถึงจนได้ เหนื่อยแทบแย่เลย เฮ้ย ฉันขอ ทักทายครูก่อนนะ ใช่ไหม โอ้ย ขอโทษค่ะ หนูเผลอทำ เตะครู งั้นก็ขอลากันเพียงแค่นี้นะคะ ตอนแรกคิดว่าจะไม่ทำอะไรทั้งสิ้น แต่ว่าเผลอไปกดนะคะ จะกด A สักหน่อย เอ วาย ค่ะ งั้นแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ